ตั้งแต่ยุคเวทีมารวมกันที่นี่นี่ผมยังไม่เคยขึ้นเวทีเลยครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาขึ้นเวทีตรงนี้ผมส่วนมากแล้วมักจะออกไปตามต่างจังหวัดไปทํางาน <c oughs> จัดคุยกันในกลุ่มพวกทํางานด้านประชาสังคมและก็เมื่อคืนนี้เพิ่งกลับมาจากสหรัฐอเมริกานะครับผมก็เลยอยากจะมีเรื่องมาเล่าให้พี่น้องฟังสักนิดหนึ่ง ถึงเรื่องการต่อสู้ของการเมืองภาคประชาชนของประเทศต่างๆในโลกนะครับผมไปประชุมที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยโดยมูลนิธิ1ชื่อเค t เทอริงนะครับซึ่งได้ทำงานวิจัยศึกษาคนา้นคว้าแล้วก็สนับสนุนกระบวนการทำงานของการเมืองภาคประชาชนมา30ปี วันที่ผมเป็นประชุมเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่วันที่31มีนานะครับแล้วเลิกเอาวันที่4เมษายนมันมีคนมาประมาณ90คนจากเกือบเกือบ30ประเทศทั่วโลกนะครับตั้งแต่ยูเครนนะครับอิสราเอลจีนอินโดนีเซีย <Yeah. S 1> เกาหลี เกาหลีใต้ไม่ได้มานะครับแล้วก็มีผมคนไทยแล้วก็มีแอฟริกาประเทศต่างๆรวมทั้งในลาตินอเมริกาด้วยสิ่งที่ <c oughs> น่าสนใจจากการสนทนาครั้งนี้นะครับผู้เข้ามาร่วมเนี่ยมักจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วส่วนใหญ่คนที่เข้าเนี่ย <c oughs> ก็มักจะมาเรียนรู้กัน3-4ปี่ปีซ้อนๆกันอยู่แล้วเรื่องปัญหาของประเทศไทยเนี่ยเป็นที่สนใจของ นักเคลื่อนไหวและคนทํางานด้านประชาสังคมไม่ว่าจะเป็นคนทํากิจกรรมจริงเป็นนักการเมืองจริงหรือเป็นอาจารย์สอนหนังสือที่มหาวิทยาลัยหรือนักวิจัยก็ตามเขาติดตามเรื่องราวของการเมืองภาคประชาชนทั่วโลกและแน่นอนเรื่องของเราเนี่ยติดอยู่ในดับต้นๆของความสนใจและสิ่งที่ผมพบนะครับในปีนี้ เมื่อปีที่แล้วก็ไปมาทีหนึ่งปีนี้ก็ไปอีกนะครับไปประมาณต้นเดือนเมษายนนี่แหละสิ่งที่ผมพบก็คือว่าคนเนี่ยเขาเริ่มเข้าใจปัญหาของการเมืองไทยมากขึ้นเมื่อก่อนถ้าเจอหน้าทีไรเขาจะถามผมว่าเออช้วัดเรื่องเราเป็นยังไงเดี๋ยวนี้เสื้อเหลืองเสื้อแดงยังเป็นเหมือนเดเธอรือเปล่า ผมบอกว่ามันไม่ใช่เสื้อเหลืองเสื้อแดงแล้วมันมีแต่พวกเสื้อแดงกับพวกมวลมหาประชาชนแล้วซึ่งรวมเสื้อต่างๆเข้าด้วยกันสําหรับคนที่มีความรักชาติทั้งหลายครับพี่น้องสิ่งที่ผมพบจากการสนทนาแล้วรู้สึกสะเทือนใจเนี่ยเมื่อมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับอายุประมาณ4 0เศษเชื่ออาหาเม็ดอาหาม็ดนี่เป็นชาวอียิปต มีการศึกษาดีนะครับพูดภาษาฝรั่งเศสได้พูดภาษาอังกฤษได้เขาได้เล่าเรื่องของการต่อสู้ของคนอียิปต์ให้ที่ประชุมฟังเขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยพยายามต่อสู้กับเผด็จการมาตั้งแต่รุ่นของพ่อเขาแล้วนะครับรุ่นของพ่อเขาแล้วและเมื่อพ่อของเขาเสียชีวิตลงเขาก็รับเจตนารมณ์ของพ่อเขาต่อ มาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยของประชาชนสู้กับเผด็จการมูบารักแล้วก็หวังว่าเมื่อมีการเลือกตั้งแล้วประชาชนก็จะได้มีสิทธิเสรีภาพเต็มที่สามารถดำเนินกิจกรรมต่างๆที่หลากหลายได้รวมทั้งมีโอกาสได้พัฒนาเศรษฐกิจการ,รมเมืองของประเทศให้ได้ดีขึ้นแต่ปรากฏว่าสถานการณ์ในอียิปต์ซึ่งได้รับผลสะเทือนมาจากอารับสปริง ซึ่งเริ่มต้นที่ประเทศตุนิเซียเมื่อสปีที่แล้วนะครับมันไม่ได้สมหวังอย่างที่คิดหลังจากการเลือกตั้งมีประธานาธิบดีขึ้นมาประธานาธิดีเมื่อผ่านการเลือกตั้งแล้วนะครับแทนที่จะทํางานให้ได้เต็มที่ก็มุ่งที่จะเอาพักพวกตัวเองเอาวิธีคิดของตัวเองมาเป็นหลักในการบริหารการปกครองแผ่นดินทําให้ประชาชน คนดุ่มสาวและหัวก้าวหน้าจำนวนมากซึ่งใฝ่ฝันอยากเห็นประเทศมีประชาธิปไตยนะครับมีความก้าวหน้าและพัฒนาต่อไปไม่พอใจจึงมีการเคลื่อนไหวประท้วงและการประท้วงนี้ทำให้ทหารออกมาและทหารก็ทำการรัฐประหารโค่นล้มรัฐบาลเดิมที่มาจากการเลือกตั้งถืงมอมอซี่ไปอาหามดเขาบอกว่าเขารู้สึกสะเทือนใจมากที่ เขาเคยหวังว่าการที่พวกเขาได้ออกมารวมตัวกันต่อสู้โนจัตุรัสที่เขาเรียกว่าชาเรียสแควร์จะนำไปสู่การมีพลังของประชาชนและเป็นการเมืองภาคประชาชนที่แท้จริงปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาทำไม่สำเร็จตอนนี้ทหารขึ้นมาปกครองและมีแนวโน้มว่าจะปกครองที่เข้มข้น ลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนหนักขึ้นไปอีกมากกว่าสมัยบูบารักอีกเขาบอกว่าต่อไปนี้เขากำลังเตรียมตัวที่จะส่งมอบการต่อสู้ไปให้ลูกของเขาต่อไปพี่น้องลองจินตนาการดูนะครับคนอายุ4ี่สบเศษเศ ได้รับเจตนารมณ์การต่อสู้ของพ่อมาและคิดว่าในชีวิตนี้ตนเองจะต่อสู้จนสำเร็จเพื่อให้ลูกหลานได้มีชีวิตที่ดีกว่าปรากฏว่าตัวเองพบว่าไม่สามารถทำได้ในรุ่นตัวเองเสียแล้วต้องเตรียมตัววางแผนวางแนวทางให้รุ่นลูกได้นมการการต่อสู้ต่อไปหมายความว่าต้องใช้ถึงสามชั่วคนในการต่อสู้ ผมฟังแล้วสะเทือนใจมากเพราะว่าคนไทยของเราก็เหมือนกันเราก็พยายามต่อสู้กัการเมืองเพื่อประชาชนเราสู้กันมารุ่นของผมนั้นเราสู้กันมาตั้งแต่14ตุลา2516นะครับ41ปีเต็มๆแต่เราไม่คิดว่าเราจะส่งมอบการต่อสู้ให้คนรุ่นต่อไปเพราะเราจะต่อสู้จนสำเร็จในรุ่นนี้ครับพี่น้อง เพื่อลูกหลานของพวกเราทั้งหลายและพี่น้องทั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี่ที่ชุมนุมอยู่ที่นี่แหละครับคือสิ่งที่สําคัญที่สุดที่จะทําให้เราได้รับชัยชนะแตกต่างไปจากที่ประเทศอียิปต์ครับพี่น้องเราจะทําสําเร็จในไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้าแต่เราจะสําเร็จแน่นอนลูกหลานของเราจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับ ผมขออนุญาตเล่าต่อไปนะครับสิ่งที่น่าสนใจในสหรัฐอเมริกาตอนนี้นะครับหลังจากที่ผมเป็นประชุมที่ค a t เทอริงนะครับซึ่งอยู่ที่รัฐโอไฮโอผมก็ได้เดินทางต่อไปไปเยี่ยมเพื่อนอยู่ที่รัฐนอร์ทแคโรไลนานะครับเป็นรัฐที่ยากจนมากรัฐหนึ่งในสหรัฐอเมริกามีคนว่างงานกันพอสมควรรายได้กระตกต่ำเกษตรกร ก็เริ่มมีชีวิตที่ลำบากนะครับที่นอร์ทแคโรไลนาเมืองที่ผมไปอยู่เนี่ยนะครับชื่อเมืองเบิร์นสวิลเป็นเมืองเล็กๆถ้าจะเทียบแล้วก็เปรียบเสมือนตำบลเรานี่แหละนะครับมีผู้อาศัยอยู่ประมาณ1,800คนในตรงนี้ก็มีชาวอเมริกันพวกหนึ่งนะครับซึ่งคนที่เป็นแกนนำเป็นผู้หญิงชื่อคุณเจนนี่เขาก็ได้ไปตั้งสำนักวิปัสสนาขึ้น นะครับเป็นสำนักวิปัสนาสายหลวงพ่อชาครับพี่น้องนะครับเป็นผู้หญิงอเมริกันอายุประมาณเจปีแต่ได้เรียนรู้วิธีการวิปัสสนานะครับจากลูกศิษย์ของหลวงพ่อชาแล้วก็ได้ไปรวบรวมกลุ่มคนอเมริกันจำนวนประมาณ40 50คนมาฝึกวิปัสนาการเป็นประจำทุกทุกสัปดาห์เขาได้มานั่งคุยกับผมเขาพูดถึงเรื่องอนาคตนะครับ ของประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งเขาบอกว่าต่อไปนี้แล้วสหรัฐอเมริกาจะยิ่งยากลําบากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าสารรัฐธรรมนูญสูงสุดของอเมริกันนั้นเพิ่งอนุญาตกฎหมายฉบับใหม่นะครับที่บอกมาว่าใครก็ตามเป็นบุคคลจะทุ่มเงินไปร้อยล้านพันล้านเพื่อสนับสนุนพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองสามารถทำได้ครับ เมื่อก่อนนั้นอเมริกาเขาไม่อนุญาตให้ทาเพราะากลัวว่าการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยของเขานั้นจะถูกครอบงําโดยทุนใหญ่แต่บัดนี้สารรัฐธรรมนูญเขาซึ่งเป็นสารรัฐธรรมนูญที่มีความคิดอนุรักษ์นิยมและเียงไปทางขวานั้นอนุญาตให้ทุนนิยมในอเมริกานั้นใช้เงินในการหาเสียงและทําการเลือกตั้งในเต็มที่อันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจครับสหรัฐอเมริกาซึ่งมีระบบการปกครอง ที่เป็นประชารัไใจมายาวนานนะครับมีการเฉลี่ยถึงรายได้เฉลี่ยความเป็นธรรมมีการเข้าถึงเรื่องการศึกษาและการดูแลรักษาพยาบาลกันมา50 60ปีตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองเล็กน้อยและหลังสงครามโลกกำลังจะเปลี่ยนไปแล้วครับพี่น้องเมื่อระบบของพวกทุนใหญ่เข้ามาครอบงำนะครับทางการเมือง ระบบทุนใหญ่เหล่านี้แหละครับทำให้ช่องว่างระหว่างคนรวยและคนจนในสหรัฐอเมริกานั้นกว้างมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆและนี่แหละครับคือสิ่งที่ประเทศไทยเรากําลังต่อสู้ต่อสู้กับการครอบงาของทุนใหญ่ที่จะมาบังคับบัญชาทิศท,ทางการเมืองไทยครับพี่น้องครับสิ่งที่มวลมหาประชาชนและแกนนำปป,ป,ปสทุกคนต่อสู้คือการต่อสู้กับการผูกขาดทางการเมือง ไม่ต้องการให้การเมืองอยู่ภายใต้ของกลุ่มทุนและกลุ่มชินวัดอีกต่อไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังก็คือว่าการต่อสู้ของประเทศไทยการต่อสู้ของประชาชนในยูเครนในอียิปต์นะครับในประเทศโคลัมเบียในเวเนซุเอลาในแอฟริกาใต้ทั้งหลาย ล้วนมีวิถีทางในการช่วงชิงอำนาจมาเป็นของประชาชนตามวิถีและสภาพของท้องถิ่นและการเมืองที่สามารถเป็นไปได้ไม่มีที่ใดที่จะสามารถลอกแบบจากกันและกันได้เพียงแต่เรียนรู้จากกันและกันและคิดประยุกต์การต่อสู้ให้เข้ากับสภาพของท้องถิ่นเราสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเวลาเราประชุมกันคุยกันเนี่ย หลายคนเขามองประเทศไทยด้วยสายตาที่เอออยากจะเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมพรรคการเมืองนะครับซึ่งมาจากการเลือกตั้งได้รับชัยชนะจึงถูกมวลมหาประชาชนขับไล่ไม่ให้ดำรงอยู่ได้นานอีกต่อไปผมก็เล่าให้เขาฟังว่าที่มันเป็นเช่นนี้นะครับที่เราไม่ต้องการเพราะว่าการเลือกตั้งนั้นไม่ใช่เป็น สิ่งเดียวในระบอบประชาธิปไตยเพราะภายใต้เงื่อนไขการรูปแบบการปกครองทั้งหลายนั้นเรามักจะถูกครอบงำโดยเงินครับและการจัดตั้งโดยใช้เงินเป็นหลักในการครอบงำการเลือกตั้งของประเทศไทยดังนั้นการต่อสู้ประชาธิปไตยที่แท้จริงจึงไม่ใช่แค่การเลือกตั้งซึ่งว่าไปแล้วขณะนี้ในประเทศต่างๆเขาก็เริ่มเข้าใจกันมากขึ้นแล้วว่า ประชาธิปไตยที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่แค่เลือกตั้งเท่านั้นแต่มันเป็นเรื่องของการเคารพกฎหมายเรื่องั้งการเคารพเสียงประชาชนเรื่องการเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนมีเสรีภาพในการเสนอข่าวได้อย่างเต็มที่และประชาชนได้สามารถรวมตัวกันเรียกร้องปกป้องสิทธิพึงมีพึงได้ของเขานะครับขณะนี้ผมอยากจะบอกว่าการต่อสู้ของ มวลมหาประชาชนนั้นได้เป็นที่เข้าใจในต่างประเทศมากขึ้นว่าสิ่งที่เราต่อสู้นั้นเราต่อสู้กับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็จริงแต่เมื่อเลือกตั้งแล้วก็มีการช่อฉนมีการคอร์รัปชันและคิดรวบอํานาจในการปกครองเอาไว้ในคนในตระกูลเดียวซึ่งขณะนี้ข้อมูลเหล่านี้ได้เผยแพร่ออกไปเรื่อยๆและคนก็เข้าใจมากขึ้น,นเรื่อยครับพี่น้องเพราะฉะนั้นการที่ ไอ้พนะครับสุรพงศ์มันจะเทียวไปฟ้องร้องที่โน่นที่นี่มันไม่สําเร็จหรอกครับพี่น้องเขารับฟังแต่เขาเข้าใจข้อมูลว่าปัญหาที่แท้จริงอยู่ตรงไหนและทําไมการต่อสู้ของพวกเรามวลมหาประชาชนจึงเป็นการต่อสู้ที่ถูกต้องเป็นธรรมและเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจในต่างประเทศเขากําลังจับตาดูเฝ้าเรียนรู้และดูซชว่า การพัฒนาของเรานั้นจะเป็นไปตามที่เราปรารถนาหรือไม่นะครับผมก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่มันเป็นกระแสในโลกในโลกตะวันตกนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วมักจะเชื่อเรื่องประชาไตยคิดว่าประชาไตยนั้นต้องมีพักการเมืองมีนักการเมืองแล้วมีการเลือกตั้งขณะนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงไป ไม่น้อยแล้วนะครับเนื่องจากว่าพักการเมืองและนักการเมืองต่างๆที่มาจากการเลือกตั้งนั้นไม่สามารถแก้ปัญหาของประชาชนได้กลุ่มที่ผมได้ไปร่วมประชุมด้วยคุยด้วยพูดถึงเรื่องการเมืองภาคประชาชนนั้นเราเริ่มนิยามประชาธิปไตยกันใหม่แล้วเราพูดว่าประชาธิปไตยนั้นไม่ใช่แค่การเลือกตั้งแล้วแต่ประชาธิปไตยนั้นเป็นเรื่องที่ประชาชนมีสิทธิ มีโอกาสและเข้าถึงการร่วมกันการแก้ปัญหาเพื่อให้ทุกคนได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับได้รับการคุ้มครองตามสิทธิเสรีภาพมีความเสมอภาคกันตามกฎหมายและมีการกระจายอำนาจมีการกระจายรายได้การอย่างทั่วถึงประชาธิปไตยจึงเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาที่ประชาชนเป็นทุกข์ครับพี่น้องครับ การต่อสู้ของประชาชนจึงเป็นเรื่องของการสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้ทั้งตนเองและรุ่นลูกรุ่นหลานซึ่งขณะน,นี้แนวคิดแบบนี้กำลังได้รับการยอมรับมากขึ้นเรื่อยมากขึ้นเรื่อยมากขึ้นเรื่อยดังนั้นเมื่อเราต่อสู้ได้รับชัยชนะนะครับประเทศไทยก็จะเป็นตัวยอย่างอันหนึ่งของกระบวนการประชาธิปไตยใหม่ในโลกสมัยใหม่ในโลกของศตวรรษที่21ซึ่ง ทุนนิยมเป็นผู้ครอบงำมาตลอดในระยะ20-30ปีที่ผ่านมานะครับมีอีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้พี่น้องฟังก็คือมีรายงานนะครับที่เผยแพร่กันในโลกออนไลน์หรือโซเชียลมีเดียที่มีนักข่าวต่างประเทศจำนวนหนึ่งนะครับเขาได้ไปร่วมสังเกตการชุมนุมของ คนเสื้อแดงของพวกนปชที่ถนนอักษะที่พุทธมณฑลเขามีการเขียนรายงานและตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจเขาบอกว่าในที่ชุมนุมของพวกนปชนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วผู้ชุมนุมมักจะพูดถึงว่าฉันจะได้อะไรฉันจะได้อะไรและฉันจะได้อะไรขณะที่พวกเรามวลมหาประชาชนนั้นเวลาเรามาชุมนุมเราพูดถึงว่า เราจะให้อะไรแก่แผ่นดินเราจะให้อะไรแก่ชาติาเราจะให้อะไรแก่ศาสนาเราจะให้อะไรแก่พระบากษัตริย์และเราจะให้อนาคตที่ดีกว่าให้แก่ลูกหลานได้อย่างไรเขาบอกว่านี่คือความแตกต่างที่น่าสนใจครับของการชุมนุมสองที่ครับพี่น้องอันนี้แหละครับคือสิ่งที่เราภาคภูมิใจที่สุดเพราะพวกเรามากันทั้งหมดนี้ไม่ได้มาเพื่อตัวเอง เรามาเพื่อประเทศชาติเพื่อลูกหลานและเพื่ออนาคตที่ดีกว่าข้างหน้าเราทุกคนมาที่นี้เรามาให้ครับพี่น้องเรามาให้เราไม่ได้มาเอาครับพี่น้องนี่คือความแตกต่างระหว่างการต่อสู้ที่เป็นธรรมเป็นความถูกต้องและยืนอยู่บนหลักของศาสนายืนอยู่บนหลักของความเมตตากรุณาและการให้ครับพี่น้อง เราทุกคนที่มาชุมนุมกันที่นี้ที่มาอยู่กันที่สวนลุมนะครับมานอนค้างมายากลำบากมาทนความร้อนทั้งหลายนั้นนะครับสิ่งที่เราทำคืออะไรครับเรากำลังสร้างทานบารมีครับพี่น้องพี่น้องทั้งหลายคือผู้ที่กำลังสั่งสมทานบารมีคือการให้ให้โดยเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างและนี่คือวิถีทางอันง,งดงามวิถีทางที่ถูกต้อง ของหลักศาสนาครับถ้าพูดถึงตามแนวทางของท่านพุทธทาสสิ่งที่เรากำลังทำนั้นไม่ใช่เพียงประชาธิปไตยของประชาชนแต่เป็นเรื่องของธรรมมาธิปไตยด้วยครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และความดีความงามทั้งหลายก็จะคุ้มครองพวกเราไปไม่เพียงแต่ชีวิตนี้ชาตินี้และจะคุ้มครองเราไปถึงชาติหน้าเพราะเราได้มาชุมทำงานทานบารมีร่วมกันครับพี่น้อง สิ่งเหล่านี้ได้รับการยืนยันจากคนที่ไปสังเกตแล้วจากต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นผมยิงอยากจะจบลงตรงที่ว่าเมื่อเรามั่นใจในความดีความงามความถูกต้องว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นเรื่องของการมอบอนาคตให้กับคนรุ่นหลังมอบสิ่งที่ดีงามให้กับแผ่นดินเหมือนอย่างที่อดีตประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนีดี แห่งสหรัฐอเมริกาเคยกล่าวปาใสาไว้เมื่อ60สปีที่แล้วที่บอกว่าอย่าถามว่ารัฐบาลอเมริกันจะให้อะไรแก่คุณแต่จงถามตัวเองว่าตนเองจะมีจะมีอะไรให้แก่ประเทศสหรัฐอเมริกาและนี่คือสิ่งที่พวกเรามวลมหาประชาชนกําลังทํากันอยู่ครับเรากําลังจะมอบสิ่งดีๆให้กับประเทศไทยอันเป็นที่รักของเราครับ สิ่งที่เราจะทําได้และทําได้ดีนั้นอีกไม่กี่วันข้างหน้าเมื่อมีการพิพากษาตัดสินนะครับลงโทษกรณีข้าวก็ดีกรณีการย้ายคุณทวินก็ดีณตรงนั้นก็จะเกิดสุญญากาศทางการเมืองเกิดขึ้นและนี่คือโอกาสที่ประชาชนของอย่างพวกเราจะใช้ความเป็นธรรมและอำนาจที่เป็นธรรมเหล่านี้มา สร้างอนาคตของชาติเป็นรัฐาธิปัตย์ที่แท้จริงของเพืองพี่น้องประชาชนครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณอาจารย์ชัยวัฒน์ธิรพันธ์มากนะครับ